ยอด
ไลฟ์สนุกมากเลยค่ะ บริหารร้านเก่งมากเลยค่ะ คนดูหนึ่งหมื่นคนได้อะไรกลับไปเยอะแน่ๆเลยค่ะ หมูกระทะมาส่งแล้วค่ะ ลุงแต่แฟนหนูยังไม่ปล่อยหนูเลยค่ะ แต่หิวก็หิวสีก็อยากทำไงดีคะลุง
ไอ้เหี้ยจะว่ากลืนน้ำกูเกือบตายไอ้สัตว์
ปลาอะไรวิ่งได้
ปลาอะไรวะ
เฉลยข้าวมันไก่
เนี่ยไปเฉลยพ่อมึงเถอะ
ได้ครับเดี๋ยวไปเฉลยให้พ่อดู ขนส่วนเกินขึ้นที่ง่ามดากต้องหยิบอะไรมาโกนนะติ๊กตอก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 ถูกต้องนะครับจีบี
เอ้า เฮ้ย
สาธุเครื่องหมายสี่เหลี่ยม
กลัวพวกมึงแบบจริงๆนะไอ้สัตว์อะไรเนี่ยกูพูดผิด
คนอย่างเอเปสเดิน
มึงไปโรงเรียนเรียนไปสิบกว่าปีตั้งแต่อนุบาลหนึ่งประถมมัธยมมหาลัยมึงอยากรู้แค่ว่าออโต้บอทกับดีเซปติคอนผสมพันธุ์กันต้องถือสัญชาติอะไรไอ้ควาย